คุณผู้ชมคะน้ำท่วมหาดใหญ่รอบนี้วิกฤตจริงๆแล้วก็ต้องระดมความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนจริงๆอ่ะวันนี้ท่านนายกไม่ได้มีคิวจะไปด้วยนะอยู่ดีก็ต้องบินด่วนไป
ครับ เพราะแกมีภารกิจไปที่ขอนแก่น
ไปขอนแก่นไปทำบุญ
เออ
แล้วก็เรื่องของสถานการณ์ที่บอกว่าด่วนมากขณะนี้เพราะว่าไม่คาดคิดว่าฝนจะตกหนักขนาดนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าตกติดต่อกันหลายวันตั้งแต่ตีสองของเมื่อคืนนี้ค่ะชาวบ้านหลายคนบอกอพยพของไม่ทันย้ายของก็ไม่ทันคุณผู้ชมคะจนสุดท้ายเนี่ยต้องหนีขึ้นไปบนหลังคาบ้าน
ครับ
หนีขึ้นไปก่อนเพราะไม่รู้จะทำยังไงน้ำมันล้อมบ้านเอาไว้หมดแล้วและบางบ้านเห็นใช่ไหม ต้องเอาน้องหมาขึ้นไปด้วย
โอ้
แล้วเจ้าของบ้านคือก็คิดว่าเออเดี๋ยวเช้าเนี่ยก็คงจะสามารถลงมาได้นี่คือเหตุการณ์ตอนตีสองของเมื่อคืนนี้นะคะในพื้นที่ตำบลควนลังของหาดใหญ่ค่ะ
ครับ
ติดอยู่บนหลังคานะคะอะตีสองอะไม่เท่าไหร่เพราะคิดว่ากลางคืนอะไปไหนไม่ได้
ครับ
เช้าวันนี้เห็นบอกน้องแจ๊ดเก้าโมงเช้าคนโพสอะโอ้โห เฮ้ยมันที่เดียวกันเหรอ มันที่เดียวกันเหรออ๋อนี่คนละมุมคนละมุม
เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อไอ้ไอ้ทางขวาเออน่าจะเป็นพื้นที่เกษตรและทางซ้ายก็เป็นชุมชนแล้ว
แต่น้ำสูงมากสูงมากจริงๆ เฮ้ยหลังคาบ้านเขาเมื่อคืนนี้ไม่ขนาดนี้เลยอ่ะ
แล้วน้ำเพิ่มสูง ถ้าเปรียบเทียบกับภาพเมื่อคืนเนี่ยแล้วดูนะฮะจากนั้นแกบอกว่าตอนเที่ยงวันนี้สถานการณ์คือยังอยู่ที่บ้านมีเด็กสองคนคุณแจ๊ดอีกคนหมาอีกหนึ่งชีวิต
เออ
เขาบอกเลยนะครับตอนนี้ยังออกไม่ได้ขอความช่วยเหลือด้วยประสานเรือคืออยากตอกย้ำคือแกบอกนะว่าทำไมไม่ออกมาตั้งแต่แรก
ค่ะ
ตอนนี้เจ็บหัวจะระเบิดปวดตาเครียดก็เครียดไข้ขึ้นออกไม่ได้
อืม
แล้วคนในบ้านก็ห่วงเด็กก็ห่วงหมาก็ห่วง
เออ
ทิ้งไม่ลงจริงๆ
โอ้ตาย คุณผู้ชมคะตั้งแต่ตีสอง เก้าโมงเที่ยงเราก็คิดว่าเออเที่ยงเนี่ยสถานการณ์มันคงจะดีขึ้นล่าสุดต่อสายวิดีโอคอลไปคุยกันกับคุณแจ๊สเจ้าตัวบอกว่าไงรู้ไหม
โอ้ไงฮะ
ยังอยู่บนหลังคาบ้าน
ยังออกไม่ได้เหรอ
ตั้งแต่ตีสองของเมื่อคืนนี้ก็คือเช้าวันนี้นะคะจนถึงณเวลานี้เรานับตอนทุ่มครึ่งสองทุ่ม
ครับ
คุณผู้ชมคะยังอยู่บนหลังคาบ้านอยู่เลยหมู่สามควนลังหาดใหญ่ที่สงขลาคุณแจ๊ดบอกว่าน้ำเริ่มทะลักเข้ามาเนี่ยก็คือตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆก็จะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงตีสองเนี่ยเออมันยังยังไม่เท่าไหร่นะก็เลยออกไปอยู่ตรงหลังคาด้านนอกเอาไว้ก่อนเพราะว่าน้ำอ่ะปริ่มหลังคาบ้านชั้นสองแล้วแล้วที่บ้านเหลือสองคนก็คือตัวเองแล้วก็หมา
ครับ
จนเช้าระดับน้ำลดลงเล็กน้อยแต่ทีนี้ขนของออกไปได้ไม่หมดถามว่าเอาแล้วทำไมคุณแจ๊ดไม่ออกคือเมื่อคืนนี้ที่อยู่ด้วยกันน่ะชาวบ้านเนี่ยหันไปข้างๆเนี่ยสิบหลังคาค่ะปีนออกมาอยู่ด้วยกันหมดเลยแต่พอเช้านี้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็อพยพคนออกไปก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมคุณแจ๊ดยังอยู่อ่ะสิบแปดชั่วโมงยังอยู่ตรงนี้เพราะคุณแจ๊ดมีหมา
อืม แล้วหมาน่าจะเป็นบางแก้วด้วยมั้ง
เขากลัวเหรอ
อ๋อมันมันดุไงส่วนใหญ่อืม
โอ้ คุณแจ๊ดก็เลยเออตัดสินใจอยู่ตรงนี้ก่อนยังออกไปพร้อมกันไม่ได้ค่ะคือเขาต้องให้เจ้าของเอาอุปกรณ์แบบครอบปากมันไว้ก่อนเพราะถ้าออกไปพร้อมกับคนอื่นๆเอาเราก็ไม่รู้เนาะหมามันอาจจะเครียดอาจจะตกใจแล้วก็อาจจะไปกัดคนอื่นเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวจะย้ายออกในลำดับถัดไปคุณแจ๊ดบอกว่าตอนนี้สำคัญคืออาหารไม่มีเลยไฟฟ้าในพื้นที่ถูกตัดทำอะไรก็ไม่ได้แล้วตกใจเพราะน้ำปีนี้มาเร็วแล้วก็แรงมาก
ครับ อืม
คืนน้ำมาตั้งแต่ตอนประมาณ ห้าทุ่มได้ค่ะ แล้วก็ปีนขึ้นมาบน หลังคาประมาณตีสอง ห้าทุ่มประมาณเที่ยงคืนน้ำเอ่อ นอกบ้านอ่ะหัวเข่าแล้วค่ะ แล้วก็เข้าไปในบ้านก็เข้าเร็วมากค่ะ ประมาณ อ่าเขาเรียกอะไรอะถึงเอวอะค่ะ ประมาณตีหนึ่งก็เต็มแล้วค่ะ แล้วก็อยู่ไม่ได้เกือบตีสองค่ะ ที่ต้องปีนขึ้นหลังหลังคามา เพราะว่าเดินออกไปน้ำมันเชี่ยวค่ะ มันออกไม่ได้ เอ่อมีเจ้าหน้าที่มาเอาคนในหมู่บ้านไปแล้วค่ะ
อืม เห็นว่าตัว
ตอนนี้ยังเหลือเหลืออยู่หลังเดียวค่ะ
ค่ะ ก็คือพี่แจ๊ดคนเดียวใช่ไหมคะ
อ่ามีมีพี่เขาอีกคนนึงค่ะ อยู่ด้วยค่ะ พอดีมันมีหมาค่ะ หมาเมื่อกี้อ่ะเจ้าหน้าที่เขากลัวว่าจะเป็นอันตรายกับคนอื่น ก็เลย ยังเอาน้องหมาลงไปด้วยไม่ได้ที่ว่าที่ไม่ไม่ไม่กล้าลงไปตอนที่ ตอน ที่มีไฟอยู่อะค่ะ เพราะว่ากลัวไฟมันจะรั่วบ้านอื่นเขายังไม่ได้ตัดอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะก็การไฟฟ้าเพิ่งตัดประมาณห้าโมงตีห้า
เอาเพิ่งจะตัดไฟไป อ้าวตายละแต่ว่าอันนี้คือไม่ไม่ได้ว่าเจ้าหน้าที่นะคะเขาเข้ามาแล้วนะแต่ว่าทางเราเองเนี่ย
ครับ อืม
ห้าทุ่มประมาณ
อุปกรณ์ที่จะครอบปากน้องหมาเนี่ยยังไม่พร้อมก็เลยยังไม่ได้ออกไป
อืม แล้วอย่างที่เขาบอกนะครับว่าตอนแรกเนี่ยมีเด็กด้วยตอนนี้คือไปหมดแล้วเหลือแต่คุณแจ๊สกับน้องหมาตัวนี้
อืม อืม
เอาคุณผู้ชมครับแล้วความช่วยเหลือทยอยตอนนี้พยายามจะเข้าไปให้ถึงนะครับจุดที่มันยากลำบากจริงๆทีมงานร่วมกตัญญูของพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเข้าไปช่วย
หาดใหญ่สงขลานะครับหาดใหญ่สงขลา
นี่ฮะ ตรงบริเวณพื้นที่หาดใหญ่เพราะมีคนติดอยู่ในบ้านสิบเจ็ดคน
นะครับทีมพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ แล้วก็ อาสาสมัครนะครับเจ้าที่มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานตอน
แล้วก็มีเด็กรวมอยู่ด้วยคือตอนนี้เนี่ยนะฮะ สิ่งสำคัญคือ เข้าไปถึงจุดแล้วพยายามอพยพออกมาให้ทั้งหมดก่อนสิบเจ็ดคน
สองทุ่ม นะครับถึงนี่เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
ก่อนที่ฟ้าจะมืดลองดูบรรยากาศนะครับที่พยายามจะเอาเรือ
มาสามโมงนะครับพักด้วยอะไรกันด้วยนะครับไม่ไหวพี่ครับเลยพักผ่อนเลยครับลุยเลย
แล้วก็ฝ่ากระแสน้ำเข้าไป
ลุยเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ไหน อยู่หาดใหญ่ครับหาดใหญ่ อ่าอันนี้พื้นที่อะไรครับท่านท่านรองอำเภอ
อำเภอบางกล่ำ
บางกล่ำบางกล่ำ นะอำเภอบางกล่ำนะครับติดกับหาดใหญ่นะครับเป็นเขตพื้นที่นะครับ อันนี้ท่านนายอำเภอนะครับอันนี้ท่านรองแล้วก็ท่านนายกถ้าถามหานะถามหานายอำเภอบางกล่ำครับเราผู้ว่าอยู่นี่นะครับมาช่วยคนก่อนนะครับถ้าถามหานะอย่าเพิ่งถามหานะครับนี่
แล้วทางคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็เข้าไปพร้อมกับทางรองนายกของอบต.บางกล่ำนะฮะเข้าไปคือหลายจุดเนี่ยเขาบอกว่ามันเข้าไปถึงยากจริงๆบางชุมชนนะครับน้ำท่วมถึงชั้นสองแล้วอะคือตอนนี้เนี่ยสิ่ง
ค่ะ อืม
มันจอดไว้นะแล้วพอเร็วพอน้ำขึ้นแล้วมันบิดไปเองนะเนี่ย
สำคัญคือคุณบิณฑ์บอกว่าพยายามจะเอาคนออกมาให้ได้ทั้งหมดคือสิบเจ็ดคนเนี่ยนะ
นี่น้ำขึ้นแล้วมันบิดเองเจ้าของรถอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
อาจจะไม่ใช่รอบเดียวอาจจะต้องเข้าไปเข้าไปรับพาออกมาแล้วค่อยกลับเข้าไปใหม่แต่พยายามจะทำให้เสร็จให้ทันก่อนมืด
เจ้าของรถอยู่ไหน
คุณดูรถคันนี้
โอ้โห
คือระหว่างทางที่ขับเข้าไปแถวแถวแยกโรงปูนนะคะโรงปูนตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นแอ่งแล้วก็รถไปไหนไม่ได้คือสงขลาเนี่ยเท่าที่ทราบมันจะขึ้นอยู่กับเรื่องของความสูงของพื้นที่
เลขทะเบียนรถ
อืม
ตรงกลางพอตรงไหนมันเป็นแอ่งน้ำก็จะมาขังแล้วก็เดิมทีเนี่ยไอ้ตรงกลางตัวเมืองเนี่ยนะมันจะอยู่ในจุดที่เขาบอกว่าถ้าท่วมเป็นท่วมเป็นระดับเหมือนหนมถ้วยอะ
ครับ
ระดับหนึ่งก็คือหนมถ้วยเล็ก
อืม
ระดับสองก็คือชามใหญ่หน่อย
อ๋อ
ถ้าระดับสามก็คือไปหมดเลยเป็นถ้วยขนาดใหญ่เลยคุณผู้ชมคะ
อ่าฮะ
นี่แล้วตอนนี้ถ้วยอะเต็มหมดแล้วอ่างอ่างสงขลาตอนนี้อ่างหาดใหญ่ตอนนี้รับน้ำเต็มพื้นที่หมดแล้วแล้วภาพที่โรงแรมที่เปิดให้ดูนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจะต้องกลับบ้าน
ครับ อืม
แล้วตอนแรกอะรถตู้ที่จะมารับอะก็จะรับแล้วก็พากลับบ้านเลยใช่ไหมกลับไม่ได้ค่ะวันนี้ไปคุยกับชาวบ้านแล้วก็กลุ่มของผู้ประสบภัย
ครับ
ก็เห็นบอกว่าบางคนน่ะลุยน้ำออกมามีอยู่ท่านหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นผู้อยู่อาศัยในคอนโดคอนโดที่กาญจนวนิชที่เมื่อสักครู่นี้เปิดให้ดูค่ะน้ำท่วมชั้นหนึ่งเต็มไปหมดแล้วเขาบอกว่าท่านเนี้ยคนเนี้ยเพิ่งกลับมาจากมาเลเซียน้ำเต็มเลยแล้วก็เดินเข้ามายังตกใจเห็นบอกว่าชาวบ้านก็พูดบอกเฮ้ยเข้าไม่ได้หรอกนะทางด้านของผู้ประสบภัยท่านนี้ค่ะบอกว่ามีช่วงหนึ่งจะต้องเข้าไปในห้องนั่นแหละเพราะว่ามีลูกอีกสองคนก็เลยแวะซื้อของกงของกินเตรียมเสบียงมาตุนเอาไว้ปรากฏว่าเดินกลับมาถึงห้องปุ๊บน้ำท่วมเต็มพื้นที่
อืม
เกือบต้นต้นขาค่ะขึ้นมาจากเหนือเข่าประมาณพอดีเมื่อคืนยังไม่ได้เดินเข้าไปในถึงชุมชนนะคะแต่ว่าพอตอนเช้านี้มาคือเลยพี่เขามาก็เลยเลยคอแล้วอะค่ะตอนช่วงแปดโมงที่ออกมาดูน้ำอะค่ะก็ก็เลยคอตามถนนนะคะเลยคอแล้วแล้วเสร็จทีนี้ เนี่ยค่ะพอรอให้เอ่อ ระดับน้ำมันลดลงก็เลยรีบเดินออกมาซื้อของเพราะว่ามันมีเด็กอยู่ติดอยู่ข้างในก็คือไม่ได้เตรียมเสบียงไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยอะค่ะนี่ก็ที่ในดีคอนโดที่ที่อาศัยอยู่ก็น่าจะเกินสามสิบอะค่ะสามสิบคนแต่ก็มีมีมีทยอยออกกันมาบ้างแล้วอะค่ะ
น้ำมวลน้ำมา
ตกตกใจมากค่ะเพราะว่ามันมันเร็วมากเลยค่ะพอแบบครึ่งชั่วโมงนี่คือน้ำขึ้นมาเป็นฟุตหนึ่งเลยอะค่ะ เอ่อที่ฟังจากข่าวนะคะก็คือมาจากเอ่อเพราะว่าตอนสะเดามันไม่มีปริมาณน้ำค่ะตอนมาแต่ว่าก็เห็นว่ามาจากแหล่งพวกน้ำหม่อมพวกทางโซนทางนู้นค่ะน้ำเยอะค่ะแล้วก็มีน้ำจากเขาคอหงค่ะ ก็ตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะสู้ๆสู้ๆไปด้วยกันค่ะมันจะต้องผ่านไปได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะน้ำจากคอหงมาแล้วก็คืนนี้ถ้าฝนตก